แล้วก็สีนี่ก็ยังไม่เอานะต้องให้มันเขียวจริงๆครับ
เป็นควันสีเขียวเลยนะ มีกันด้วยเหรอครับ
ครับมันจะสีเข้มกว่านี้มันออกเป็นไหมคือว่ามันจะไม่ถ่านแล้วมันเป็นถ่านแล้ว
คือเป็นเปลวไฟเนาะ
เป็นเปลวไฟแล้วนั่นแหละคือจะทุบได้เลยทีนี้ทุบมันก็ลงเลย
อ๋อ ปิดได้เลย
ปิดได้เลยถ้าควันอย่างนี้ไม่ปิดนี่กำลังไหม้
ครับผม คือสีมันต่างกันชัดเจนเนาะ
เนี่ย สีมันต่างกัน
อันนี้ใส
อันนี้ใสอันนี้ขาว
ขาวขุ่น
ขาวขุ่น
อ๋อ
นี่คือยังไม่ไหม้แต่ตัวนี้ก็ยังไม่เป็นถ่านจริงถ้าเป็นถ่านจริงมันจะเปลี่ยนสีทันทีเปลี่ยนสีมันจะออกสีเขียวๆเห็นไหมเนี่ยมันสีมันจะต่างกันเลย
ครับผม อ๋อ คือดูในรูนี่เห็นเป็นสี
เห็นเป็นไฟเลยครับ
อ๋อ
มันจะเป็นไฟนี่แสดงว่ามันจะเป็นถ่านจะทุบได้แล้วอีกนี่ประมาณอีก
ไปตัดผมที่ไหน
บ่ายโมงบ่ายสองผมก็จะทุบแล้ว
ครับ
ถุงผมให้เอานะแต่ผมไม่โกยให้โกยเอาเอง
ครับผม
โกยออกไปตามไปผมก็จะเอาดินมาใส่เอาดินตัวนี้แหละลงมาใส่
อ๋อ
เวลาผมโกยนี่
ตำรวจนงเขาก็มาค้นไปบ่อย
ทีละ3 ถุง4 ถุงเขามาเอา
เอาไปเลยไม่ได้ซื้อไม่ได้เอาเงิน
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อครับมาเอาเองเลยแต่ผมก็จะโกยดินลงไปถมอีก
ครับครับ
แต่ถ้า
อืม
โกยใส่ถุงเองนี่แหละเอาเงิน
ให้ผมโกยเองผมก็ขายดี
อ๋อ <laughs> ถูกต้องเนาะ
ครับ
จ้า
ครับผม
ใครอยากได้ก็มาเอาผมไม่ได้ขี้เหนียวถึงขนาดว่า โอ้อะไรจะขายหมดเลยบอกไม่ได้ขายถ้าอยากได้ดินนี่ไปปลูกของก็มาโกยเอาใส่ถุงกอกเอา
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปเยอะเท่าไหร่เนาะ
จ้
เอาพอ
อ่
า
ไปพอ
า
เพราะไม่ได้เอาเย
ประมาณ
พอประมาณ
อะจ้า
ก็ถุงสองถุงก็ไม่ว่า
ไม่
3-4
กัน
ว่ากัน 3-4
ถุงก็เอา
อ่า
ถุงเอาไปเลย
ไปเลย 4-5ถุง
ครับ
3-4-5 ถุงก็ได้แต่ยาวเกินนั่นไม่ใช่มาปิกอัพมาเต็มอัพเลยโอ้
ก็เอาไปเลยจ้า
<laughs>
ผมจะดินที่ไหนถมฐานต่ออีก
ใช่ใช่ครับ วันนี้ว่าจะมาหาน้ำมันเอ้ยน้ำส้มควันไม้เนาะ
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
จ้า
ครับผมสวัสดีครับคุณลุงคุณป้า
ครับครับ
ค่ะสวัสดี
ครับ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 
โอ
ค่ะ
้
สัมภาษณ์ยายเลยวันเนี้ยเอ๊ะนี่จะไม่มีอะไรหรอกไม่มี จะไม่มีเปลือกไม้มีไงมีแต่ถ่าน
ไม่มีเปลือกไม้
ไม่มีไอ้พวกใบที่ปิดถ่านเนี่ยจะไม่มีเลยไม่มีเศษไม่มีอะไรมันไม่
ก็กำลังโกยเสร็จ
อืม
อยู่
เมื่อกี้นะ
กล้วยเสร็จเมื่อกี้แหละนี่
อันนี้กี่วันครับเผานี่
ได้3 วันแล้ว
3-4 วันแล้ว
3-4 วันแล้วนี่
โอ้โห
จากเนี่ยเพิ่งไปถึงนู่น
ตอนนี้เตาที่สองแต่วันนี้มีเตาที่สองแล้วนี่
เตาที่สองอันนี้ถ่านอะไรครับคุณลุง
ถ่านไม้กระถินนรงค์ครับ
ไม้กระถินนรงค์
จ้า
ครับผม
อันนี้ไม้อย่างดีเลยนะ
ครับไม้กระถินนรงค์ผสมกับไม้จบก
จ้า มาอย่างดีเลยค่ะ
นี่ผสมกับไม้จบกเลย
อ๋อที่คุณลุงบอกว่าไม่มีเปลือกไม้นี่ดูยังไงครับหยิบให้ดูหน่อย
คือเผาออกมาแล้วโกยมามันจะไม่มีเปลือกไม้ปวกมันจะไม่มีเปลือกติดเลย
นี่เห็นไหม
มันก็มีอยู่บ้าง
เนี่ย
เปลือกมีนิดหน่อย
แหละ
มันจะมีอยู่บ้างแต่มันส่วนน้อย
แค่นั้น
อ๋อ
มันจะมีแต่แก่นมันเลย
เปลือกนี่ไม่ดีใช่ไหม
ด
ดี
ี
ดี
แต่มันไม่มี
ใช้ดี ดูเผา
ดี
<laughs> มันดีหมดเปลือกไม้นี่มันจะดีหมดแหละ
เวลาเผาไฟมันจะไม่ค่อยเห็นไง
อ่า
มันจะไม่ค่อยเห็นแล้วไม้ที่ว่าเอาไม้เป็นปิดถ่านเวลาถมนี่
ครับผม
ปิดข้างบนปิดข้างนี่มันจะไม่มี
นี่จะดูไม่ออกเลย
มันจะไม่มีมันจะไม่มี
อ๋อ ครับผม
มันจะสะอาดอยู่อย่างนี้แหละโกยออกมาก็เป็นแบบนี้แหละถ้าโกยออกมานี่
แล้วทานก็หนักด้วยนะ
ถ่านหนักด้วย
จ้าจับ
ครับ
อ๋อ
ดูหนักแล้วเนี่ย
ไม้เนื้อแข็ง
ไม้เนื้อแข็ง
มี น้ำ
ไม้
มัน
หนักเนาะ
จะบกไม้กระเทียม
คุณภาพเนาะ
อ๋อ
มีคุณภาพ
ถ้าถ่านหนักๆนี่ เผาได้นาน
ครับ
ถูกต้องไหมครับอ
ครับ ครับ
จ้ามันทน
มันท
๋อ
จ้า
น กะว่า2 กิโลอย่างนี้เนี่ยกะว่า2 กิโลจะนึ่งข้าวไม่ผ่านเลย
ถ้าจับมา เบาๆนี่คือ ไอ้นั้นคือไม่ได้ไม่
ไม่มีคุณภาพ
มีคุณภาพ
ไม่มี
จุดปุ๊บหมดปั๊บเลย
จ้า
เนื้อยังไม่สุกเลย
เดี๋ยวก็หมดเดี๋ยวก็หมด
อ๋อ
อันนี้นึ่งข้าวถ้าสมมติว่า
ไม่ต่ำกว่า 2 หวดอ่ะ2 กิโลนี่ 2 หวดไม่หมดอ่ะ
นึ่งข้าวเหนียวน่ะโอ
ครับผ้ม
ย
ไฟนี่ไม่หมดแน่นอน
อืม
ผมรับประกันให้เลยว่า2 กิโลนี่นึ่งข้าวเพื่อจะได้3 หวด
ครับผมอันนั้นถุงเท่าไหร่ครับคุณตา
อันนี้ถุงละ2 กิโลส่ง20 บาท
คุณป้าเบอร์โทรเบอร์อะไรนะครับ
0990264750ค่ะ
อีกครั้งหนึ่งครับ
0990264750ค่ะ
โทรมาสอบถามได้เลยเนาะ
จ้
สอบถามได้เลยครับ
ครับผม
า
ส่งทั่วราชอาณาจักรนะ
ครับ
จ้า
<laughs> อันนี้คือถ่านของคุณตากับคุณยายเนาะ
ดู จ้า
เนี่ย
โอ้โหมันใหญ่ขนาดนี้
นี
นี่ครับใหญ่ขนาดนี้ครับ
เลยเหร่อ อันนี้ทำประชดหรือเปล่านี่ใหญ่ขนาดนี้เนี่ยฮะ
นี่ ไม่ครับไม่ครับ
ไม่ชนเอามาให้
เอา
อ๋
ดู
มาให้ดูเลยครับนี่แหละคือการเผาถ่านต้องได้เนื้อแน่นๆอย่างนี้ครับ
อ อ๋อปกติตามบ้านเราก็จะเป็นเศษเล็กเศษน้อยเนาะ
ครับ
จ้าเขาต้องการอันเศษเล็ก
อันเล็กผมก็จะเคาะให้เขา
เล็กๆพอดีพอด
ผมต้องทุบให้เขาเวลาเขาต้องการย่าง
ี แต่นี่เนี่ยเวลา ทำมันต้องเอามีดมาแซะ
อ๋อ
ถ้าคนนั้นก้อนใหญ่ผมก็ต้องแซะออกมันใหญ่เกินเขาบอกว่ามันใหญ่
เขาบอกว่าก้อนมันใหญ่เกิน
อืม
เกินไปทุบแล้วมันเสียหายมันสวยเกินเขาบอก
มันสวยเกิน
สวยเกินก็ไม่เอา
ไม่เอาอีกอ่ะคนซื้ออ่ะ
อ๋อ
คนซื้อขี้เกียจทุบ
เกลียดทุบอย่างนี้ตามหลักคนเขายิ่งชอบนะ
ครับผม ก็เลย ใช่ใช่ครับ
แต่ผมต้องมาทุบเพราะอะไรเพราะเขาต้องการอยากได้เล็กๆขนาดรุ่นอย่างนี้ก็มี
อ๋อ
บางทีก็อยากได้ขนาดนี้
นี่
เขาจะไม่ต้องไป
กิ่งมัน
มันย่างง่าย
ทุบ
ดูกิ่งมันที่
ดูกิ่งมัน เนี่ยมันจะเป็นกิ่ง
เผายังไงให้ได้อย่างนี้คุณตา
ก็เพราะอย่างนี้แหละเห็นนี่แหละ
ก็ที่เห็นเนี่ย
นี่เห็นนี่แหละ
ก็ที่เห็นมาชุดก่อนน่ะ
ครับผม
จ้า
อืม
นี่เตานี่เสร็จ เตานี่ก็เสร็จนี่เตาที่3ตอนมาตอนนั้นนะมันจะมี2เตาคู่
ครับ ครับใช่ครับ
เก็บหมดแล้วนี่เตาใหม่นะ
เริ่มใหม่อีกแล้ว
จ้า
เริ่มใหม่เตานี้ก็อีกไม่ถึงสิ้นเดือนนะมั้งมันจะหมดครับ
โอ้โห ก็น่าจะหมดใช่ไหมครับอืม
นี่เพิ่งโกยวันแรกเนี่ยเตาเนี่ยเพิ่งเตา
นี่วันแรก
ขนาดนี้นี่ตีเป็นเงินเท่าไหร่ครับคุณ
4,000จ้ะ
4,000 บาท
ครับ
จ้า
คือผ่านเลย 4,000 บาทนี่ผ่านเลย
ไม่ถ้าเราคุยกับเศรษฐีหรือเปล่าตอนนี้นะครับนะ
ไม่รู้
ไม่คือพูดตรงๆอ่ะ
พูดตรง
4,000จริงๆแต่ไม่รู้เงินไปไหนหมดได้ก็ซื้อนู่นซื้อนี่ไปหมดเลย
อ๋อ คืออย่างน้อยเรามีทุนทรัพย์เนาะ
ครับ
จ้า
ไม่เดือดร้อนใครเนาะ
ครับ
จ้า
ถ้าเกิดว่าผู้เฒ่าผู้แก่บางคนไม่ทำอย่างนี้นะ
จ้า
เขาจะนั่งแล้วก็คุยกันนินทาคนนั้นคนนี้
เออ
โอ้ยผมไม่มีเวลาไปนั่นหรอก
อ่าใช่ใช่ ใช่ครับ
10 คูณ 10
อ่า <laughs> แต่ของเรานี่เราใช้เวลาตรงนี้เนาะ
จ้าเงินล้วนๆเลย
ครับผม นี่
ถ้าผมเอาไว้เก็บทีเดียวนี่เก็บไม่ได้
เพราะว่า
มันเยอะเกิน
อ๋อ
เราเก็บทีละ 3,000 4,000 ก็ทั้งวันแล้วนี่เพื่อจะกรอกได้เพื่อจะ
ครับผม อืม
นั่นได้
วันนี้ก็เก็บตรงนี้หมดพรุ่งนี้ก็โกยอีก
เก็บนี่พรุ่งนี้ก็ไปอีก เกือบถึงอีกนะ
ไปเรื่อยๆจ้ะ
ครับผม
ต้องไปทุกวันเขาบอกว่ามีไฟไหม
จ้า โอ้ยยายเนี่ยเก่งมากเลย
ผมจะไม่ให้มีไฟเพราะว่า ถ่านมันจะแตก
อื
เวลาไปก่อจะต้องให้มันดับ
ม ครับผม
พยายามไม่ให้โดนน้ำ
อันนี้คือดับสนิทเรียบร้อยแล้ว
ดับสนิทเรียบร้อยโกยออกมามันก็ดับเลยแหละ
จ้า ไม่ต้องรดน้ำรดอะไร
ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้อง
เอา
เลย
ทำอะไร
จริงเหรอ
จ้า
ครับไม่ได้ทำอะไรแค่โกยออกมาเฉยๆนี่
เฮ้ยปกติถ่านมันติดไฟมันก็ต้องติดไฟต่อนะ
ครับ
ก็
แต่ตัวนี้ไม่มีครับไม่มี
ทำไมถึงโกยออกมา
จะโกยไปอีกแขนหนึ่งก็ไม่มีครับจะโกยมาถึงนี่เวลานี้โกยมาถึงนี่ก็ไม่มีไฟครับ
เพราะ การทุบดินเนี่ยไม่มีรูเข้าไม่มีลม
มัน ไม่มีรูออกไงครับโกยถึงนี่ก็ไม่มีไฟนี่
อ๋อ ครับผม
ถ้าโกยขนาดนี้ก็ไม่มีไฟนะ ไฟมันจะอยู่ช่วงนี้หมดเลย อยู่ช่วงนี้ไปนู่น
ตัวนี้คือดับสนิทแล้ว
คือดับสนิทแล้วมีสิทธิ์โกยได้เลย
อ๋อ
อันนี้ขึ้นได้เลยไม่มี
ทานล้วนเลย
ขึ้นได้เลยถ้าผมจะโกยแต่ผมต้องรอเพราะอะไรเพราะมันกอกไม่ทัน
การตก
ครับผม
เนี่ยมันเก็บไม่ทัน
ตรงที่มีไฟก็คือตรง
อยู่ตรงเนี้ยจุดนี้แหละไปเลย
ไฟ ที่มีควันเนาะ
จุดนี้ที่มีควันเนี่ยมันจะมีไฟ
จ้ามันก็ไปเรื่อยๆ
อ
จากนี้มามัน
ของมันเลยื
ม
ไม่มีไฟจากนี้ไม่มี
จ้ะ
อันนี้คุณลุงปิดรูเรียบร้อยละ
ปิดเรียบร้อยหมดตั้งหัวข้างบนก็ทุบนะ
ปิดเมื่อไหร่ครับนี่ ปิดเมื่อไหร่ครับ
ปิดเมื่อเช้านี่ครับ
อ๋อ
นี่แหละปิด <laughs> นี่แหละผมทุบเมื่อเช้านี่
ก็คือทุบให้แน่นเลย
ครับทุบให้มันอยู่เลยมัน
ไม่แน่นเลย
อ๋อ
จะไม่มีไฟ
คือไล่ลมไล่อะไรหม
ไล่ออกหมดเลยไล่แล้ว
ดเลย
ครับ
ผมจะอัดข้างทีนี้
อืม
แล้วไฟมันก็จะดับพอมันดับปุ๊บก็จะเหลือจากจุดนี้ไปเลย
ครับผม
เนี่ยมือเนี่ย
อืมสุดยอดเลยนะคุณลุงเนาะ
ครับ
แล้วพวกถ่านพวกอะไรนี่ไอเศษนี้ได้ขายไหมหรือว่าไง
ไม่ครับพอตรงนี้ดินนี่จะขึ้นมาถมใหม่อีกเตาต่อไป
อ๋อครับผม
นี่ปุ๋ยชั้นดีเลย
ใช่ใช่ผมกำลังบอกนะ
ตัวนั่นก็กอกไงปุ๋ยเขาเมานี่กองอยู่นี่ก็มีถ้ามีความไม่ซื้อผมเอาไปเขาไปถุงละ30
ถ้ามีคนมาซื้อหนูก็ขายเนี่ยแบบเนี้ย
บาท
เนี่ยแบบเนี้ยถ้ามีคนมาซื้อเมื่อวานเขามาซื้อ3
ก็ใครอยากได้ก็เอาไปเลย
ถุงก็
3 ถุงเขาซื้อไปทำปุ๋ยไง
ถุงละ 30 บาท
ถุงละ30 บาท
จ้า
ครับเศษ
เศษฐานทางนู้นก็เยอะนี่ตรงนี้ก็เยอะนี่
ผมก็เยอะแต่ถ้าไม่มีใครมาซื้อผมก็เอาลงไว้ข้างให้ใส่นาไป
อ๋อ
<laughs> ไม่ต้องเปลืองปุ๋ย
อันนี้คือถ้าเป็นวัวนี่ก็คือขายได้ฮอตขี้เลยนะ
ครับ
จ้า
ใช่ไหม
ครับ
ถ่านนี่ขายได้ฮอตเศษเลยนะ
ก็เศษ
เศษเลย
อ๋อ
ถึงเศษเลยครับ
ครับผม
จ้า
คุณป้าช่างถุงละเท่าไหร่ครับนั่น
ถุงละ2 โลครับ
อันนี้2 กิโลอ่ะ
ถุงละ2 กิโล
ถ้าเศษเนี้ยถุงปุ๋ยหนึ่ง30 บาท
อ๋อ
ถุงปุ๋ยหนึ่งเลยไม่รู้ว่ากี่กิโลเขาไปปลูกต้นไม้
เขาเอาไปปลูก กระเทียมปลูกอะไรเอาไปผสมดินน่ะ
ผสม กับดิน
ครับผม
เขาจะไปปลูกกระเทียมปลูกหอมปลูก
จ้า
อ
มะเขือปลูกอะไรทุกอืย่างแหละ
ม ครับผม
เขาบอกว่ามันจะไม่มีแมงมาลง
อ๋อ
อันนี้คนอื่นเขาพูดนะแต่ผมไม่เคยปลูกแต่ผมไม่รู้นะ
แสดงว่าต้องเก็บไว้ให้ผมแล้วงานนี้นะ <laughs> เดี๋ยวจ่ายตังค์ไว้ก่อนเลย
เอาใครไม่ใครอยากมาเอาฟรีก็มากอกเองก็ได้ผมไม่ได้ขี้เหนียวนะ
ไม่เดี๋ยวผมจะเอา
เอามากอกเอา
3 ถุงนะป้านะ
จ้า
เดี๋ยวกรอกไว้ให้ผมเลยนะผมจะไปใส่ต้นไม้ผมเหมือนกันแหละ
อยากได้ อยากได้แบบนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ถ้าบางคนเขานี่อย่างตำรวจลงจะมาเอาแกก็มาขออย่างนี้
จ้ะ
นี่
ได้ไหมได้แต่มาทำเอาเอง
ถ้าปลูกต้นไม้นี่ตัวนี้ครับ
แต่มา
อ๋อ
แต่ถ้าจะเอาไปปลูกกระเทียมเนี่ยนี่เอา
เอาเองนะ นี่มาเอาอย่างนี้ก็ได้
นี่ครับ
นี่
นะเวลาผมโกยนี่ผมไม่ได้หวงนะ
หอมกระเทียม หอมกระเทียมพริกมะเขือ
ผมไม่
อ๋
นี่
นี่
อ
นี่แบบนี้
ขี้เหนียวถึงขนาดคนเขาจะมาขอ
นี่แบบนี้ค่ะ
ครับผม
นี่เอาไปผสมดินแล้วก็ปลูกดอกไม้ปลูก
เ
อื
กระเทียมปลูกหอม
ขามาขอผม 2-3
ม
นะ
ถุงผมให้เอานะแต่ผมไม่โกยให้โกยเอาเอง
ครับผม
โกยออกไปตามไปผมก็จะเอาดินมาใส่เอาดินตัวนี้แหละลงมาใส่
อ๋อ
เวลาผมโกยนี่
ตำรวจนงเขาก็มาค้นไปบ่อย
ทีละ3 ถุง 4 ถุงเขามาเอา
เอาไปเลยไม่ได้ซื้อไม่ได้เอาเงิน
ไม่ได้ไม่ต้องซื้อครับมาเอาเองเลยแต่ผมก็จะโกยดินลงไปถมอีก
ครับครับ
แต่ถ้า
อืม
โกยใส่ถุงเองนี่แหละเอาเงิน
ไงผมโกยเองผมก็ขายดี
อ๋อ <laughs> ถูกต้องเนาะ
ครับ
จ้า
ครับผม
ใครอยากได้ก็มาเอาผมไม่ได้ขี้เหนียวถึงขนาดว่า โอ้อะไรจะขายหมดเลยบอกไม่ได้ขายถ้าอยากได้ดินนี่ไปปลูกของก็มากุยเอาใส่ถุงกอกเอา
แต่ก็ไม่ใช่ว่าเอาไปเยอะเท่าไหร่เนาะ
จ้า
เอาพอไปพอประมาณ
เพราะไม่ได้เอาเยอะจ้า
พอประมาณ ก็ถุงสองถุงก็ไม่ว่า
สาม
ไม่
กัน
สี่ถุงก็เอาไปเลยสี่ห้า
ว่ากัน 3-4 ถุงก็เอาไปเลย 3-4-5
ครับ
ถุงก็เอาไปเลยจ้า
ถุงก็ได้แต่ยาวเกินนั่นไม่ใช่มาปิกอัพมาเต็มอัพเลยโอ้โห
<laughs>
ผมจะดินที่ไหนถมฐานต่ออีก
ใช่ใช่ครับก็คือ
มันมีอยู่แต่มันขี้เกียจเอาเข้ามาเนี่ยดินข้างๆนี่ขุดเข้ามาได้
เอาง่ายๆคือเราเนี่ยให้พอประมาณ
ให้ พอประมาณ
จ้า
เราไม่ได้เดือดร้อนนะ
ครับ
จ้า
เราให้เขาเนี่ยแล้วคนเอาก็ไม่ต้องเอาแบบให้คนอื่นเขาเดือดร้อน
ครับ
จ้า
ใช้คำพูดนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ
จ้า
ครับผม
บางคนเขาก็บอกว่าเขาขี้เกียจกรอกให้หน่อยเดี๋ยวจะให้ถุง20 30อ่ะก็แล้วแต่ใจนะผมไม่ได้ตั้งใจขายถ้ามาเอาเองก็มาเอาฟรีได้
อืม ครับผม
บ้านทำนบน่ะ
บ้านทำนบเขามาจองไว้
เขามาเอา 30 ถุงเขาเอาไปปลูกอะไรนะตา
30 ถุง เขาไปปลูกไอ้อะไร
อ่ะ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 
ไอ้เขาเรียกอะไรนะไอ้ผักสาบมันไหม
ผักสาบนะลุง
อ๋อเฮโอ
อืม
เฮียโอะนะจ้า
นั่นแหละ
เฮโอ
นั่นแหละ
จ้าเฮียโอะนะมาเอา
เขามาเอาปีที่แล้ว
ครับผมคุณตาครับ
ใช่
ตาเนี่ยมา
ถ่านที่เราทำได้สวยขนาดนี้เนี่ยเราต้องเริ่มต้นนี่จะต้องทำยังไงบ้างถึงได้เป็นก้อนขนาดนี้ครับคุณตา
การเริ่มต้นเผาถ่านบ่
ครับผม
การเริ่มต้นเผาถ่านก็เผาธรรมดาเรานี่แหละแต่เราดูควันดูที่เผาดูที่การเผาว่าทำไมถ่านมันก้อนสวย เพราะว่าหนึ่งต้องดูควันไฟว่ามันไหม้หรือยังมันติดหรือยังเป็นก้อนเป็นถ่านหรือยัง
อืม
มันจะเปลี่ยนสีไฟเนี่ยมันจะเปลี่ยนสี ถ้าขึ้นสีขาวนี่แสดงว่ามันยังเป็นไม้อยู่
อ่ะ
ถ้าขึ้นออกสี มันนี่สีนี่ครับเนี่ย
อันนี้คือสี
นี่คือสีของควันไฟนี่คือสีจะเป็นเริ่มเป็นถ่านแล้วครับ นี่คือจะเริ่มเป็นนี่สีกำลังไหม้สีนี่ไม่เอา แล้วก็สีนี่
อ๋อ
ก็ยังไม่เอานะต้องให้มันเขียวจริงๆครับ
เป็นควันสีเขียวเลยนะ มีกันด้วยเหรอครับ
ครับมันจะสีเข้มกว่านี้มันออกเป็นไหมคือว่ามันจะไม่ถ่านแล้วมันเป็นถ่านแล้ว
คือเป็นเปลวไฟเนาะ
เป็นเปลวไฟแล้วนั่นแหละคือจะทุบได้เลยทีนี้ทุบมันก็ลงเลย
อ๋อ ปิดได้เลย
ปิดได้เลยถ้าควันอย่างนี้ไม่ปิดนี่กำลังไหม้
ครับผม คือสีมันต่างกันชัดเจนเนาะ
เนี่ย สีมันต่างกัน
อันนี้ใส
อันนี้ใสอันนี้ขาว
ขาวขุ่น
ขาวขุ่น
อ๋อ
นี่คือยังไม่ไหม้แต่ตัวนี้ก็ยังไม่เป็นถ่านจริงถ้าเป็นถ่านจริงมันจะเปลี่ยนสีทันทีเปลี่ยนสีมันจะออกสีเขียวๆเห็นไหมเนี่ยมันสีมันจะต่างกันเลย
ครับผม อ๋อ คือดูในรูนี่เห็นเป็นสี
เห็นเป็นไฟเลยครับ
อ๋อ
มันจะเป็นไฟนี่แสดงว่ามันจะเป็นถ่านจะทุบได้แล้วอีกนี่ประมาณอีก
ตัดผมที่ไหน
บ่ายโมงบ่ายสองผมก็จะทุบแล้ว
ครับผม
เนี่ย
ก็
มันจะนี่สังได้เลย
อ
จะรู้เลยืทันที
ม
มาได้บอง
แต่ถ้าคนไม่สนใจก็คือจะไม่รู้ถ้าคนไม่สนใจ
ครับผม
คือคนต้องเรียนรู้จริงๆถึงจะรู้ว่าตัวนี้เป็นฐานหรือยัง ถ้าอยากได้เละ มันง่ายปล่อยเลยคือมันเป็นก้อนเล็กๆขนาดนี้ขนาดนี้ปล่อยเลย
เละคือ ให้เป็นสะเก็ดนะ
ให้เป็นสะเก็ดแบบโกยออกมาปุ๊บนี่มันจะไม่มีเป็นก้อน เหมือนกับกระทุบไปเลย
สามารถเสกสรรได้ขนาดนั้นเลยโอ้โห
ได้ครับ ทำได้ ถ้าเป็นก้อนเราต้องดูไฟว่าถ้าเราจะรอดเตานี่เราจะเป็นก้อนแบบที่เห็น
ครับผม
คือเรารีบทุบนี่ผมจะรีบทุบแล้วนี่พอบ่าย 1บ่าย 2ผมทุบกลางคืนผมมาทุบนะ
ทำไมครับคุณตา
ถ้าควันมันเป็นลักษณะนี้กลางคืนผมก็ต้องลุกออกมาดูว่ามันพอทุบหรือยังพอปิดหรือยัง
อืม
บางคนเผาถ่านเขาจะนอนกับกลางคืนไม่ดูหรอกบางทีก็ดูครั้งเดียวของผม4 ทุ่ม 6 ทุ่มตี 2เมื่อคืนถึงตี 4ตี 4นี่ผมทุบจากนู่นมัน
อืม
มันจะไปเลยช่วงผมจอนี่หมดเลยนะ
ครับผม
นี่คือวันหนึ่งกับคืนหนึ่ง
หนึ่งวันกับหนึ่งคืน
ครับนี่แหละ
อ๋อ
นี่แหละแล้วผมจะทาต่อไปใหม่อีก
ครับผมทางนู้นเริ่มไหม้แล้วนะครับเนาะ
ไม่ครับตอนนั้นปิดไม่สนิทมันก็มีควันออกตามปกติของมัน
อ๋อแต่ว่าไม่ได้ไหม้
เราก็ปล่อยมันไปไฟมันก็อยู่แค่ตรงนี้แหละ
ครับ ครับผม
แต่ควันมันก็ตรงไหนมันมีรูมันก็จะออกควันไป
ครับผม
ไฟไปไม่ได้
ไปได้แค่ควันอ๋อ
ไฟมันจะไปไม่ได้ ไปได้เฉพาะควัน
ครับผม
นี่มันขึ้นเขียวขึ้นขาวขึ้นเขียวเห็นไหม
อ๋อนั่นแสงสี
แสงสีนี่แหละมันก็คนละสีไหนเนี่ยมันแน่นั่นนะมันจะ
ใช่ใช่ใช่ อ่า เออสีเขียวน่ะเออ
เราจะมีสิทธิ์ได้ทุบแล้วไง
อ๋อมันชัดเจนเลยนะ
นี่ชัดเจนครับ
มันเป็นสีเหมือนที่คุณลุงบอก
เป็นสีเขียวคือมันไม่ถ่านแล้วไง
อ่า ครับผม
มันเป็นถ่านแล้วมันจะไม่ถ้าสีเขียวนี่หายเมื่อไหน คือมันจะเป็นขี้เถ้าทันทีเลย
โอ้โห
ไม้จะไม่มี เป็นขี้เถ้าสีขาวเลยทีนี้นี่
ครับผม
เขาจะเรียกว่าถ่านทะลุแสดงว่ามันไหม้ไม้หมดแล้วเหลือขี้เถ้าเป็นขี้เถ้าแล้ว
ครับผม โอ้เยี่ยมเลยนะครับ
เนี่ยมันต้องให้รู้จักถึงขนาดนั้นแหละถึงจะได้เขาพอเขาจะได้แต่แบบนี้
<laughs> ส่วนมากเขาจะเผาเป็นเศษเล็กๆเนาะ
ครับ
เขาพลาดเพราะอะไรคุณตาเขาพลาดยังไง
นะ เขาไม่ได้ดูแลมันเนี่ยเขาปล่อยทิ้งเลยไงเขา
บางคนก็
ไม่ดูแลมันไม่รู้จักว่า
นอนทั้งคืนเนาะปล่อยให้มันลุกมันไหม้
นอนทั้งคืนปล่อยให้มันไหม้ไปหมด
อ๋
ก็เป็น
มันก็เป็นมันสุกมาก
อ ครับผม
ไม่สุกมากมันก็แตกนี่มันก็เป็นขี้เถ้าบ้าง
มันก็เป็นขี้เถ้าหมด
อืม
ได้ก้อนเล็กๆบ้าง
ครับผมแต่ว่าของคุณตานี่โอ้ใหญ่เลยนะคุณตาเนาะ
เอาเป็นก้อนใหญ่เป็นท่อนก็มีนี่เขาทุบออกเฉยๆยายทุบออกเลย
อ๋อ
มันจะเป็นท่อนไม้เลย
ที่เอามาวางเมื่อกี้นั่นน่ะ
ครับผม
นั่นแหละมันเป็นท่อนไม้เลย
จ้า
อ
เนี่ย
นี่ดูตรงนี้ค่ะ
ืม เนี่ยคุณยายโชว์อีกแล้วนะครับผู้ชมครับ
นี่ไม่ได้โชว์
นี่โกย
เอาโกย
นี่
ดูได้โกยดูได้
มาโกยมานิดหนึ่งนะคุณยาย
จ้า
มันจะเป็นก้อน
โกยไม้ดูนิดหนึ่งเป็นบุญตาหน่อย
จ้า เนี่ย ตาโกยให้แกดูเลยให้ถ่ายรูป
สักนิดหนึ่งสักนิดหนึ่งคุณตา
เอาจอบมาสิจะให้ดูว่ามันเป็นลักษณะแบบไหน
อ่ะ
วันนี้เราได้เปิดซิงเลยนะ
เปิดแล้ว
<laughs> คุณยายออกครับคุณยายออกครับ
มันจะเป็น
จ้าจ้า
เดี๋ยวฟันเข้าหน้าเดี๋ยวจะไม่สวย
นี่เห็นไหม แล้วมันเป็นอย่างนี้แหละครับลักษณะของมัน
อ๋อ
แต่มันถ้าปิดแล้วมันเอายากมันต้องโกยดินออกหมดถึงจะได้
เห็นไหมน้องเพชร
พอแล้วครับได้เห็นแล้วครับ
เนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือมันจะเป็นก้อนๆอย่างนี้แหละ
อืม ก้อนใหญ่เลยนะ
เป็นก้อนขอนไม้อย่างนี้เนี่ย
ไอ้ที่เราใส่ไปก็เหลือทั้งดุ้นเลย
จ้า
หรือทั้งต้นเลยครับ
แต่ขุดดินทางนี้ออกทางนู้นออก
เวลาโกยออกมามันก็แตกชะออก
พวกมันก็
โอ
แต่ที่นี่มัน
แตก
้
ก็
เหมือนที่เอามาวางไว้
เห็น
ครับครับ
เมื่อกี้นะ
เหมือนอย่างนี้แหละนี่เหมือนอย่างนี้แหละนี่
ครับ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 
บางคนจะงง้
โอ โอ้เยี่ยมไปเลยเยี่ยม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 
เราว่าพอถ่านเขาบอกว่าเตาอบผมก็ทำได้แต่ผมไม่ทำ
อย่างนี้ดีกว่านะ
อย่างนี้ดีกว่า
เพราะว่าคุณตาทำแล้วประสบความสำเร็จมากนะ
และอีกอย่างหนึ่งเชื้อโรคมันจะจับเราไม่ได้เพราะว่า ลมมันไปทางนู้นเราอยู่เหนือลมถ้าเป็นเตาอบมันจะเก็บ
อืม
ไว้ในเตาเลย
ใช่ใช่ครับ
และมีโอกาสพังทับเราด้วย
อืม
ทำอย่างนี้แหละสบายอู้อารังคานั่งเก็บสบาย
นี่คือเตาอบผมทำมาแล้วเตาอบอ่ะ
เพราะว่าป้ามานั่งอยู่เหนือลมนะตอนนี้นะ
มันนั่งเก็บสบาย
จ้า
ครับอยู่เหนือลมอย่างเดียวครับ
นั่งอย่างนี้แหละ
อ๋อ
ผมเผาถ่านจะเป็นอย่างนี้ถ้าอีกหน้าหนึ่งลมมาทางนี้ผมจะจุดมาทางนู้นเก็บมาจากทางนู้น
ดู
นี่เข้าหน้าหนาวลมมันจะไปทางทิศใต้เราก็ต้องอยู่ทางทิศเหนือ
อันนี้ลงไปทางนู้นเราก็โกยทางนี้จุดไปทางนี้
อ๋อ ดูทิศทางลมด้วย
ดูทิศทางลม
ครับผมคุณตาสุดยอดเลยนะ
ถ้าเรา
ดูทิศทางลมดูทิศทางเมียด้วยเนาะเมียอารมณ์ดีหรือเปล่า
ก็ดูเลยครับดูถ้าไม่ดูไม่ได้
เมื่อเช้านู่นหลานสาวเขามานี่
<laughs> ครับผม
เขามาโพสต์ดู
โอ้เขามาถ่ายรูปเขาจะโพสต์ขายให้ยาย
เขามาถ่ายรูป เขาจะโพสต์ขายให้
อ๋อ